ตอนนี้มีข่าวด่วน ปราสาทตาควาย ประเทศไทยไม่ได้ยึดได้เหมือนที่เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้ครับ เราเสียปราสาทตาควายให้กับเขมรครับทุกคน นี่คือคลิปที่ทหารเขมรถ่ายในเช้าวันนี้ครับ ทุกสำนักข่าวรายงานตรงกันครับว่าเราเสียปราสาทตาควายให้กับกัมพูชาจริงครับ ที่รายงานบอกว่าทหารไทยยึดได้ก่อนหน้านี้ ก็เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารและประชาชนคนไทยเท่านั้นนะครับ ขอให้ประชาชนคนไทยอย่าเสียใจครับทุกคน ทหารไทยเราทำดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่าปราสาทตาควายอยู่ที่สูง และทหารไทยเราอยู่ที่ต่ำ ในช่วงเดดไลน์ทหารไทยเราพยายามที่จะบุกเข้าตีเต็มที่ครับ แต่เราอยู่ต่ำกว่าเขา เขาอยู่สูง เขาเห็นเราหมดเลย เขาวางกับระเบิด ทหารไทยเราเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บมากมาย ก่อนเดดไลน์เที่ยงคืนมีการเข้าปะทะกันอย่างหนัก แล้วก็รุนแรง แต่สิ่งที่ผมเสียใจอยู่อย่างหนึ่ง ผมคิดว่าถ้าเราต้องเสียให้กับพวกเขมรมันไปจริงๆ ผมคิดว่าเราใช้ F-16 ทิ้งไข่ระเบิดทิ้งเลยดีกว่าครับ เพราะผมไม่อยากเห็นให้ปราสาทตาควายพังเสียหายเหมือนปราสาทเขาพระวิหารที่ไปตกอยู่ในเนื้อมือของกัมพูชาแล้วพวกมันทำพัง อย่างน้อยก็ให้มันพังด้วยน้ำมือของเราเอง